ทุกคนมื้อเช้า ทำผัดไทย ให้เล็กห่อข้าวอีกแล้วจ้ะเพราะว่าเส้นเหลือแล้วก็น้ำผัดไทยก็เหลือจ้ะ น้ำผัดไทย ก็เดี๋ยว ให้น้ำมันร้อนนิดนึง ถามว่าเล็กอิ่มไหมเนี่ยไม่อิ่ม ได้อีกรอบหนึ่ง ถั่วงอกที่กินก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ให้อเล็กเมื่อวานแล้วอเล็กไม่ได้กิน เสร็จแล้วจ้ะ เหมือนเดิมจ้ะผัดไทยเส้นเล็กโอ๊ย ไข่ตก โอ๊ยเสียดาย กินไปลูกไม่เป็นไรหรอก ข้างบนก็เป็นไข่กับ ถั่วงอก ได้ผัดไทยห่อหนึ่งให้ลูกจ้ามื้อเที่ยงที่มหาวิทยาลัย